ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านติดตามสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับมาบ่อยนะอาจารย์รอบนี้มาจัดเป็นมิก HRX10 นะครับ ก็เดี๋ยวทดลองกันเลยนะครับทุกท่านที่สนใจนะครับก็ดูเลย
Check one two two
หางสั้นหางยาวของเอฟเฟกต์คือถ้าตัวนี้นะเป็นตัว control พวกนี้ทั้งหมด
Check check check
นะจะสั้นลงนะครับพอเราตั้งตรงนี้ได้สมมตินะอยู่ที่เสียงที่เราชอบต้อง balance กับสไลด์ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนอันนี้ก็จะช่องใครช่องมัน
Two check one two
เทน้อยวันนี้ก็จะมาควบคุมการเทน้อยช่องใครช่องมันใช้ช่องหนึ่งก็เปิดช่องหนึ่งนะครับใช้ช่องสองก็เปิดช่องสองแค่นั้นเอง นะครับ
Check one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ Check one two
นะครับมิกตัวนี้ก็จะมีคอมเพรสเซอร์กันไมค์หอนด้วยนะฮะตัวสีเหลืองนะครับ
เห็นไหมอยู่หน้าตู้อย่างเงี้ยยังไม่บึ้งเลยชื่อ
นะครับขนาดอันนี้แบบเป็นตู้ super bass เลยนะธรรมดาจะบึ้งแล้วนะครับ
โอเคนะครับ
ลูกเล่นก็จะ เยอะอ่ะเอาง่ายๆเลยเยอะนะครับเยอะเยอะเยอะ
แล้วไปดูใน YouTube ด้วยนะ
ได้แล้วอาจารย์นะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์นะครับถ้าสนใจระบบแสงสีเสียงหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับอยู่ในละแวกสมุทรปราการก็ฝากไว้เลยนะฮะอย่าลืมร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์หรือเดมอนบอลจะตรงข้ามกับร้านยางฝั่งโน้นนะครับหรือบริษัทโก้ฝั่งโน้นนะครับถ้าผ่านมานะครับทางชลบุรีผมจะอยู่ซ้ายมือมุ่งหน้ารถไปบางนาตราดสังเกตซ้ายมือกม.25นะครับ ส่วนถ้ามาจากบางนาตราดผมจะอยู่ขวามือต้องไปกลับรถที่หน้าบางบ่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ